นี่รายการ GuRock จะมาสัมภาษณ์นายอนุทัยเหมือนศาสตร์คนอีสานอีกคนหนึ่งนะครับ
คุณมีหยังสิถามผมถามได้เลยครับ
อ๋อคุณคิดยังไงกับภาษาบ้านเกิดของคุณบ้างครับ
ก็ จังสั่นล่ะครับ มันบ่มีหยังดีเลยมันก็มองยากสิตายน่าเบื่อครับ
อ๋อ ครับ แล้วคุณอยากให้พวกเด็กๆเยาวชนพวกอีสานให้รักษาภาษานี้ยังไงบ้างครับบอกหน่อยครับ
ไม่ต้องรักษาดอกครับผม อย่าให้มันสูญเสียไป ไม่อยากมี
เอ้า ทำไมอะครับ
ผมขี้เกียจเว้า
<laughs>
มันบ่เทรน
อ๋อไอ้เทแล้วแต่มันต้องรักษานะครับภาษาถิ่นบ้านเองนะครับ
สุพรรณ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  สุพรรณต่อเลย
มันบ่ได้ดอกมัน
ไม่ได้ดอก
บ่ดีบ่ดี มันบ่คือกันกับภาษาไทยมันบ่เอา
อ๋อ อ๋อครับ
ได้20 ข้อเลย
นี่คือเพื่อนของนายอนุทัยนะครับ วันนี้รายการ GuRock จะสัมภาษณ์หน่อยครับคุณคิดยังไงกับรายการ GuRock บ้างครับที่มา สัมภาษณ์คุณวันนี้
มันก็ ไม่มีไรนี่
อ้าวแล้วคุณไปพูดภาษาใต้ทำไมครับ
เรื่องก็ คุณไม่ต้องเลือก
อ๋อคุณนี่ได้ทุกภาษาเลยนะครับ
ได้แน่นอน
ผมขอฝรั่งหน่อยครับ
เออ yes no okay
อ๋อได้หมดเลยนี่เก่งดีนี่คุณ
ภาษาเหนือภาษาเหนือเหนือ
ภาษาเหนือหน่อยครับ
อันนั้นผมพูดไม่ได้ครับผมคนกรุง
เจ้าเจ้าเจ้า
ไม่รู้พูดภาษาเหี้ยอะไรเจ้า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 
อ๋อ
สุพรรณสุพรรณ
เจ้าเจ้าอยู่
ไหนพูดกลางไหนครับ
สุพรรณสุพรรณสุพรรณ
พูดกลางไหนครับ
ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าคุณถ่ายรายการนี้เหี้ยอะไรของคุณ
อ๋อ
มาถ่ายผมทำไมครับ
สุพรรณสุพรรณ
ผมฟ้องสื่อได้นะครับ
สุพรรณสุพรรณ
ผมแค่สัมภาษณ์ครับ
สุพรรณสุพรรณ
ผมก็เวลาทุกวันครับ
ผมต้องขอโทษด้วยครับ ผมต้องขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผมขอจบราย
ผมไม่ถือ